สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Pet Simulator 99 นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับขณะนี้เลยนะ Pet Simulator 99 ก็ได้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็กำลังอัปเดตนั่นแหละนะครับ ซึ่งก็อัปเดต log จริง ๆ ได้ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้แล้วนิดหนึ่งนะครับแต่ผมยังไม่ได้อัดก็เดี๋ยวเราไปอ่านอัปเดต log กันระหว่าง Roblox มันปิดเซิร์ฟนะฮะ เดี๋ยวเจอกันในหน้าอัปเดต log ครับผมไปกันเลยฮะ โอเคครับผมสำหรับอัปเดตในรอบนี้นะครับ มีชื่อว่า Hacker World นะครับ ซึ่งสำหรับฟีเจอร์ที่อัปเดตเข้ามานะครับ ก็คือโลกของ Hacker นะครับ ก็จะมี 4 โซนหลักๆนะครับ แล้วก็มี mini zone ที่มันแยกออกมาเป็นเกาะคล้ายๆกับรอบที่แล้วนะครับ อีก 4 อันเลยนะฮะนะครับ Mysterious Zone นะครับ ก็มีทั้งอัปเกรดนะครับ มี Artifact Artifact อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจนะครับ มี Reward นะฮะ แล้วก็ Secret Vending Machine ด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าได้จาก Void Hub นั่นแหละนะฮะสัตว์เลี้ยงนะครับเพิ่มเข้ามา 11 ชนิดนะครับผมนะฮะซึ่งก็จะมีในส่วนของ Max Fox นะครับ Hack Skeleton Hacker Cat นะครับแล้วก็มี Exclusive Pet เพิ่มเข้ามาด้วยนะฮะมี 5 Huge Pet นะครับก็คือ Huge Big Imperial Dragon นะครับก็เป็นของรางวัลสำหรับ Clan Battle นะครับ Huge Hacker Axolot นะครับก็คือได้จาก Chest Hacker Chest แล้วก็ Hacker Pack นะครับ Huge Max Fox นะครับซึ่งได้จาก Hacker Pack อย่างเดียวเท่านั้นนะครับผม Huge Blessing Bat แล้วก็ Huge Blessing Shark นะครับหาได้จาก Exclusive Egg เท่านั้นนะครับไข่ใหม่นะครับมีไข่มาทั้งหมด 5 ชนิดนะครับซึ่งมีโอกาสได้ Huge Pet ด้วยนะครับผม Hacker Chest อันนี้ครับ อันนี้ Limited Time ด้วยนะครับ ให้เราเปิดกล่องนะครับ เพื่อได้รับ loot นั่นแหละนะครับ ก็มีโอกาสได้ทั้ง Huge Hacker Axolot แล้วก็ Hacker Enchant ด้วยนะครับ Hacker Key นะครับ ก็ให้เราเก็บ Hacker Key เพื่อเปิดกล่อง Hacker นะครับ ซึ่งหาได้จาก Hacker World นะครับ ไม่สามารถเทรดได้นะฮะ เพิ่มโอกาสการ drop key นะครับ 10%ต่อเพื่อน 1 คนที่ออนไลน์นะฮะ ในเซิร์ฟเดียวกัน ซึ่งสูงสุดที่ 30%นะครับ Hacker Enchant นะครับ ก็เป็น Enchant เพิ่มโอกาสได้รับ Hack Key อะไรสักอย่างนะครับ ของเขานะฮะ Global Event นะครับ ให้เราเก็บ Hacker Key เพื่อได้รับ Reward นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็อีเวนต์นี้นะครับจะสิ้นสุดในอีก 2 สัปดาห์นะครับ ก็แสดงว่าโลกเนี้ยก็จะอยู่อีก 2 สัปดาห์ แล้วก็ต้องมานั่งฟาร์มอีก 2 สัปดาห์เต็มๆนะฮะ Clan Battle นะครับ ก็ได้รับของต่างๆ ตามนี้นะครับ ตามรูปที่นี่ครับ โชว์ตรงนี้นะฮะ ก็ผมจะไม่อ่านชื่อแล้วกันนะครับ มันเยอะเกิน สามารถอัปเกรด clan ได้นะครับ โอ้โอเค clan level 6นะครับ เพิ่ม mastery อีก 10%นะครับ ก็คือ level up ได้ง่ายขึ้นนั่นแหละนะครับClan level 7นะครับ เพิ่มโอกาสการ drop แล้วก็อ๋ออันนี้ดีนะครับเลเวล7เลเวล8นะครับ เพิ่มวิ่งไวนะครับ เพิ่ม drop rate อีก 15%แล้วก็ diamond เพิ่มขึ้นอีก 15%นะครับ แล้วก็เพิ่มระบบ clan chat เข้ามาด้วยนะครับ ก็คือ sim/c อะไรต่างๆมากมายนะครับว่าไม่ต้องสนใจไปนะครับSuperior Chest Mastery นี่ไงเขาต้องการขาย enchant เขาจริงๆนะครับ ก็ปล่อยเข้าไปแล้วกันนะฮะ เพิ่ม loot นู่นนี่นั่นนะฮะ ผมน่าจะซื้อ enchant ไหมนะ เสียดายมาก Hacker Pack นะครับ ก็ Limited Time นะครับ มีโอกาสได้ Huge Max Fox นะครับ แล้วก็ Huge Hacker X Lot แล้วก็ Hacker Hoverboard นะครับ แล้วก็ไข่ Exclusive ที่เราต้องซื้อนะครับ แล้วเขาบอกว่าไอแพ็กตรงนี้นะครับ ถูกกว่าปกติด้วยนะครับ ซึ่งราคาที่ถูกที่สุดก็คือ 2,400 Robux นั่นเอง ใครรวยก็จัดการเลยนะฮะBlessing Exclusive Egg นะครับ ก็คือเป็นไข่ Exclusive ใหม่นั่นแหละนะฮะ ซึ่งมีสัตว์เลี้ยงไททานิกเข้ามา 1 ตัวนะครับ ก็คือ Titanic Blessing Dragon นะฮะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ 2 ตัวนะครับ ก็คือ Huge Blessing Bat นะครับ แล้วก็ Huge Blessing Shark นะครับผมไททานิกสวยมาก ผมอยากได้ไททานิกตัวนี้มากเลยอะเอาจริงๆ แต่ผมไม่มีตังค์แค่นั้นแหละ <laughs> นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ Hacker Hoverboard นะครับ ซึ่งได้จาก Hacker Pack เท่านั้นนะฮะ Change นะครับ โอ้ อันนี้คืออะไร เพิ่มปุ่มใน Inventory เพื่อใช้ในการปลดล็อกในการแบบใส่สัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะนับรวมจากของเดิมหรือเปล่านะRandom Reward Present to World 2 และ World 3อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรนะครับChange Search Effect ถามมินิเกมอ๋อก็คือมันจะมี Effect Search นั่นแหละนะครับ ซึ่งก็แต่ก่อนนะครับ มันจะเอฟเฟกแค่1 Event 1มินิเกมเท่านั้นนะครับ ก็จะเพิ่มแบบคูณ5คูณ10คูณ2อะไรเงี้ยนะครับ drop แล้วก็ Summer Hill นะครับ Summer Hill Hill ในเกาะ Summer ก็โอกาสได้น้อยลงนะครับ ก็มาเอาฮิวตัวใหม่นะครับเพตันบอก หรือว่าถ้าอยากได้เร็วๆก็กดเติมนะครับFix to being able to list pet inbox อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรนะครับ ผมไม่รู้จักแต่ใดๆก็ตามฮะ เดี๋ยวเรากลับเข้าไปในเกมดีกว่าครับผมไปกันเลยฮะ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่นะครับสำหรับสิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามานะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าผมยังไม่สนใจ เดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงๆดีกว่านะครับ ว่ามันคืออะไรนะฮะ โอเคฮะ อ่ะ อันนี้ก็อย่าลืมมา AFK ไว้ด้วยนะครับผม สำหรับผลประกอบการของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมได้ Huge Monkey มาตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ได้มาจากของ Summer นะครับผมไอ้พวกกล่องนะครับ แล้วก็ Huge Lunar Moss อันนี้ก็ได้จากเนี่ยผม World Event นะครับ เพราะนั้นก็ตามนั้นฮะนะครับ ผมก็ยังไม่มีเงินซื้ออยู่ดี เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ โอเคฮะ ก็นี่ฮะ ผมก็ได้ Pineapple Monkey แบบ Shiny นะครับ แล้วก็ได้ Tsunami กับ Tornado Ultimate มาด้วยนะ ผมไม่ได้ซื้อนะ ผม AFK โอเคฮะ มาตามนี้ครับผมไหนดูซิเผื่อได้สัตว์ยักษ์ มาฮะ ลองดู จริงๆ ผมไม่คาดหวังนะ เพราะว่าเราไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่ ไปฮะ เดี๋ยวเราไปในส่วนของ Hacker World กันดูครับ เย่ อุ๊ย บั๊กอะไรอะโอเค นี่ก็เป็น hub หลักใช่ไหมฮะ อ๋อ นี่ไง สุ่มไข่100ฟอง มา อันนี้ก็ไข่ก็ไม่น่าดีหรอกนะ ถ้าให้ผมเดา โอเคฮะ ครบแล้ว เรียบร้อย ไปครับ โอ้โห ซื้อปุ๊บจนปั๊บเลย โอเคครับผม Superior Chest what the fuck ฮะทำไมผม22ไวจังอะต้องกอบโกยแล้วกันอะต้องรีบฟาร์มนะครับอย่างนี้ อ๋อ มันเริ่มต้นที่เวล50สงสัยเขาฮะ ปกติแล้วมันจะต้องเริ่มต้นที่เวลแบบว่าต่ำๆไม่ใช่หรอ แล้วก็ตรงนี้ผมก็ตัดแล้วนะครับ Egg Battery AFK ไว้ มาครับ อันนี้ใครต้องการที่จะเข้า clan ผมก็ทิ้งชื่อไว้ใต้คลิปได้นะ จริงๆ clan ผมเนี่ย ไม่ได้ต้องการให้ใครเข้ามาแบบว่าจริงจังขนาดนั้นนะครับ เข้ามาเล่นได้นะครับ AFK ขำๆได้ ผมไม่มีปัญหาไหนลองดูซิ อัปเกรด โอ้โห300 ล้าน ช่วย donate ด้วยนะครับ โอเคฮะ ไข่ฟองต่อไปนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ ไปต่อครับ ไปต่อโอ้ย ผมได้ hacker key มาอันหนึ่งใช่ไหมเฮ้แล้วก็ผมยังได้อีเวนต์อันนี้อยู่ seashell พระเจ้า โอเค แต่ตอนนี้นะครับผมได้ hacker key มา1อันนะครับ ผมอยากจะคิดเลยนะ ถ้าสมมติถ้าขายได้ตอนนี้ผมจะได้เงินเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่องกันดีกว่านะครับว่า เออเนี่ยนะฮะ ผมจะได้ของดีข้างในมันหรือเปล่า แหมผมกดผิด ไปครับ แค่นี้เหรอ ไหนฮิวอ่ะ เฮ้ย อ่ะ ไม่เป็นไร ต่อไปนะครับทำตัว golden นะครับ จากไข่ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็จะต้องกลับไปที่ Void World นะครับ เยี่ยมอะ ไป กลับไปที่โลกล่าสุดเราแล้วดีกว่านะครับ เบรก3 coin จ้า in the best area รับทราบครับ รับทราบ โอเคฮะ เหรียญนี้เราอาจจะยังไม่ต้องการไหม ไม่รู้สิ เราอาจจะต้องใส่เป็นเพิ่มโอกาสการ drop นะครับ โอเค แล้วก็3 coin จานนะครับ ไปเต็มที่ครับ เรียบร้อยครับ ไปซื้ออันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู quest กันก่อนนะครับ ว่า quest อันต่อไปคืออะไรนะฮะ ทำ rainbow pet นะครับ ง่ายนะครับ ง่าย เพราะว่าเรามีโอกาสสุ่มได้ตัวทองอยู่แล้วนะ แต่เป็นสัตว์ตัวใหม่ล่าสุดเลย โอ้โห ใช้1แสดงว่าผมสุ่ม8ได้800ตัวนะครับ โอเคฮะ สุ่มมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ดูเหมือนว่าตรงนี้นะ เราน่าจะหาที่ปากัวไปได้ไหม ผมจะไปยังไงก่อนนะตรงเนี้ย มันเป็น secret อะไรอ่ะ ผมจะขึ้นไปยังไงก่อนอ่ะ ก็รู้แหละว่ามันเป็น secret แต่ว่าผมจะไปยังไงอ่ะ ผมอยากไปอ่ะ นี่เขาบอกว่ามันจะมีไอ้พื้นที่รอบๆนะครับ4ที่ เนี่ย ผมไม่รู้อ่ะ ผมต้องไปยังไง นี่เขาไม่ได้บอกด้วยว่ามี relic เพิ่มเข้ามา อันนี้4ตัวนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะฮะ มาฮะ โอเค ภารกิจเสร็จแล้วนะครับ ซื้อ area ถัดไปแล้วก็ warp ไปนะฮะ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นอัปเดตเล็กๆไหมโอ้โห15 ล้านเลยอ่ะพี่ มาเราสุ่มไข่เราดีกว่านะครับ ผมได้ตัวทองที่ดีที่สุดมาพอดีตัวลุงนะครับ ทำลาย3 comet นะครับ ได้เลย อ่ะ1อัน อ่ะ2อัน อุ้ยเหมือนอันนี้จะเกิดบ่อยขึ้นไหม แล้วก็3อัน complete gate quest แล้วนะครับ3 coin จา เต็มที่ครับ3 coin จา โอเคครับ แล้วไปดู quest สุดท้ายกัน ทำลาย800 breakable โอเค เชลครับ เชล ผมก็เปิด auto hatch เลย แล้วก็อันนี้เต็มที่ครับ เปิดไข่ดีกว่า โอเคฮะ มาฮะ เราซื้ออันสุดท้ายได้สักที นะครับ อันนี้ก็คืออันสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วมัน secret ตรงไหนเนี่ย โธ่นึกว่าจะ secret จริงๆ นึกว่าจะมีอะไรที่มันดีกว่านี้ ไข่ใหม่นะเพิ่มเติม แล้วถ้ามันมีโอกาสได้ 100% อ่ะแล้วอันอื่นมันไม่ถึง อันอื่นมันไม่ถึงเปอร์เซ็นต์นั่นน่ะ อย่างนั้นน่ะ ถ้าอันแรกมัน100แล้วอันอื่นมันเท่าไหร่อ่ะ ฮัลโหล อันอื่นกะจะไม่ออกเลยว่างั้น อ๋อคือ ผมไม่ออกจริง อีเวนต์นี้มันน้อยไปหน่อยนะ ผมคิดว่า ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าได้เล่นอีเวนต์แล้วนะ ผมก็จะพยายามหาวิธีการเข้าไปตรงนั้นให้ได้อะนะ ตรงนั้นอะ เขาบอกว่ามันเป็นที่แบบว่า mysterious นะครับ ก็คือ ลึกลับ แต่น่าจะลึกลับจริง เพราะว่าเราไปไม่ได้ โถ่เอ้ย ถ้างั้นเอาเป็นว่าผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะฮะ นี่ฮะ ผมน่าต้องจบคลิปนี้ไว้นะครับ คลิปนี้สั้นมากเลยอะ แต่ไม่เป็นไรครับ นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับอัปเดต Pet Simulator X นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ